สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนบ่ายๆครับบ่ายนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูก2โคมกับงัวทอง6เดือนราคาหลัก2อีก1โตครับอยู่กับน้องนิดครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
บ่าย2โมงครับอากาศร้อนมื้อนี้น้องนิดเนาะ
ค่ะ
2มื้อก่อนยังหนาวอยู่ครับมื้อนี้มีแม่ลูกมาฝากพี่น้อง2โคมงามๆครับลูกตัวแม่ทั้ง2โคมครับโดยเฉพาะตอนหนาพี่น้องเป็นลูกสาวของเจ้าล็อกโคครับพี่น้องนะครับไปแบบเร็วๆครับอากาศร้อนหลายนะครับ ประกันทอง1โตกับแม่ลูก2โคมครับมาจากบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับส่งฟรี200โลไปเลยเนาะ
ค่ะส่งฟรี200โลค่ะ
นะครับโปรโมชั่นนะครับพี่น้องช่วงปีใหม่ครับจัดใหญ่ๆให้พี่น้องนะครับ ลัก2ก็มีครับแม่ลูกจังเบิ่งกันครับแม่ท้องกับลัก2ครับ เบิ่งโคมใหญ่ก่อนนะครับโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับลูกสาวของเจ้าล็อกโคครับพี่น้องไว้ที่เข้า2เดือนคุณครับเพิ่นเป็นส่วนแม่เพิ่นแล้วแม่มันสูงกว่าไดครับน้องนิด
153ค่ะ
153โคมนี่น้องนิดเปิดจักบาท
55,000ค่ะ
55,000
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้ ส่งฟรีล่ะ
200โลค่ะ
200โลครับพี่น้อง แม่ตัวใหญ่เนาะ
ค่ะแม่ตัวใหญ่ค่ะ
สูง153บวกลบครับพี่น้องลูกสาวพุ่นครับไว้เดือนกว่าๆไปหา2เดือนเพิ่นฮ้อนพี่น้อง
<laughs> ฮ้อนแดดค่ะ
ฮ้อนเดียดค่อยๆป้องมาน้องนิดป้องมาเนี่ยนะครับสิไปหางัวโคมอีกโคมหนึ่งครับ นี่ลูกสาวครับพี่ลูกสาวของเจ้าล็อกโค ไว้ ที่เข้า2เดือน นี่ครับ โอ้ยพี่น้องโครงสร้างใหญ่แห้ง เกิดนะครับ5 พฤศจิกา66ครับมีใบมีหลอดครับ วันที่5ที่หอดก็ครบ2เดือนนะครับบวกลบเด้อพี่น้องโมโหว่ามันคลอดจริงมือใดครับ
ค่ะ
นี่ลูกสาวล็อกโคครับโครงสร้างใหญ่ๆเพศดำนะครับพ่วงหางดำส่งฟรี200โลน้องนิดเนาะ
ค่ะ
เอานะครับง้อลูกใดครับน้องนิดครับ
ลูกสองยืนค่ะ
ลูก 2ยืน นี่ลูกสาวเพิ่น นะครับเล็บกระทอปกติครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ใบเสือนักวายเนี่ยพี่น้องโค้งสร้างพญายครับนั่งหน้าดี นะครับ สนใจโทรมาเลย เมืองไทยเป็นครับเพจดำ นะครับพ่วงหางดำ นี่คือแม่เพิ่นครับ แม่เพิ่นกับนมสีเต่านะครับเนาะ
ค่ะนมสี่เต้าค่ะ
นะครับค่าทุกค่าทอนประกันจักมือ
15มื้อค่ะ
15 มื้อ 55,000ครับ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้พี่น้องน้องนิดเพิ่นย้ำนะครับต่อรองได้โทรมาโลดนะครับเพศดำพ่วงหางดำนมสีเต่าครับนี่คือแม่เพิ่น นี่คือลูกสาวเพิ่นนะครับเป็นโคมแหลกนี่เอาโคมใหญ่ก่อนครับลักสองก็มีจังเบิ่งกันนะครับ นี่แม่เพิ่นใหญ่ๆพี่น้อง นะครับเป็นออกลูกกระทบหน่อยหนึ่งครับหูว่าเลื่อยปากนะครับ
หูบ่เลยปากค่ะ
เป็นบรามันอุปสมมันปะ
ค่ะ
นี่ครับ น้ำล้างลาไปหอดนมสีเต่าครับเล็บ ข้อเท้าปกติดีครับไว้ลูกที่เขา2เดือน
ค่ะ
2โตแม่ลูกครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะป้องให้เบิ่งนะครับค่าทุกค่าทอนกับประกันให้ครับ ส่งฟรี200โลโคมนี่ ผู้ใดมักใหญ่ๆครับพี่น้อง เอาเป็นแม่พันธุ์นะครับ55,000นะครับกลับจากกรุงเทพกรุงไทยซื้องัวให้พี่น้องคือพ่อแม่เลี้ยงนะครับนี่ ลูกสาวร็อกโค นะครับโครงสร้างใหญ่ขึ้นแม่นั่นแหละ อ่ะนมแม่กับซีเต่าครับกำลังลาไปหอดนมพี่น้อง อ่ะมองนี่ก็ห่ำเนาะ
ค่ะห้ำค่ะเพิ่นกินห้ำ
มันกินห่ำก่อนมามันบ่ อ่ะพวกหน้าตาแม่มันครับจมูกสีกบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้องสีดำบ่ฉีกบ่แหวงคลิปหูดำนะครับใบหูกับบ่ฉีกบ่แหวงครับ งัวลูกสองยืนแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะ
ลูกเพิ่นกะบ่มีแต้มมีด่างครับพี่น้อง ลูกสาวเจ้าร็อกโคนะครับพี่จ้าอธิไปเร็วแน่เพราะว่าน้องฮ้อน
ค่ะ
งัวหน่อยนะครับกับแดด
แดดแห้งค่ะ
<laughs> งัวใหญ่มีปัญหา นะครับนี่จับได้ใบได้ครับ โคมนี่55,000ส่งฟรีจากกิโล
200โลค่ะ
200 กิโลเมตรนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องบ่ต้องเสียค่ารถเพิ่มนะครับ
ค่ะ
บ่ต้องเสียค่ารถเพิ่มเนี่ยตรงนี้เพิ่นไปส่งให้ครับพี่น้องแม่ลูกลูกแม่แม่สูง153บวกลบครับลูกใบสีเข่า2 เดือนลูกสาวเจ้าร็อกคู่นะครับ นี่ เอา ชุดแรกนะครับต่อไปไปเบิงแม่ลูกนะครับราคาเบาๆนะครับนี่เนาะบัตรเนาะ
ค่ะ
ต่อไปครับมาเบิงโคมที่2ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับ ลูกเพิ่นหัน <laughs> ด้านหลังให้พี่จ้าเลยครับพี่น้องเพิ่นฮ้อนนะครับ
หันหลังให้แดดค่ะ
งัวลูกแรกมันบ่นี่
ค่ะลูกแรกค่ะ
โคมนี่เปิดจากบาทตรงนี้
เปิด29,000ค่ะ
29,000ครับพี่น้องเอาราคาเบาๆก็มีโอ้ลูกบ่ขี้ลายได้ครับลูกแดงงาม
ค่ะ ลูกงามค่ะ
งัวลูกแรกเนาะ
ค่ะลูกแรกค่ะ
แม่สูงอะไร
แม่สูง135ค่ะ
135บวกลบครับพี่น้องสีมุมๆนะครับ
ค่ะสีมุมหมักตาล
นี่เครื่องบด สูง135บวกลบงัวลูกแรกครับลูกไว้จากเดือนละครับ
ลูกวัย4 เดือนจ้า
4 เดือน แม่ยังไม่ได้ผสมเนาะ
ยังอยู่ค่ะเพิ่นเป็นสัตว์ละรอบหนึ่งแล้วเด้ค่ะ
อ๋อเป็นสัตว์แล้วยังไม่ได้ผสมครับพี่น้องอ่ะป่องลูกคนมาเนี่ยนะครับ29,000ต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้โทรมาต่อเอานะครับ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
อ่ะเบิ่งลูกสาวคนมาแล้วลูกเพิ่นแดงงามดีครับพี่น้อง เอาไว้จักเดือน4 เดือนบ่
4 เดือนค่ะ
นี่ครับลูกเพิ่นคลิปหูดำจมูกดำเพศดำพองหางดำครับเครื่องดำ นะครับแม่ลูกลูกแม่ แม่กะสดดีครับคลิปหูดำจมูกดำเหมือนกันนะครับเครื่องบด นมจีเต่าเนาะ
ค่ะนมสี่เต้าค่ะ
เพิ่นยังกินนมแม่บ่
ยังกินอยู่ค่ะ
ยังกินนมแม่อยู่ครับ ขวัญจับชั่วโมงนั่งทับนะครับเล็บกว่าเท่าปกติดีครับแม่เพิ่นเพศดำพ่วงหางดำครับขาทุกขาท้อนน้องนิดประกันใน15 มื้อ
ค่ะ
อ่ะลูกเพิ่นครับลูกสาว4 เดือนครับยังบ่ทันได้แท่งดังใส่คุ้มเนาะครับพี่น้อง
ค่ะ
อ้วนดีตะละ
ค่ะเนื้อหนังดีค่ะ
โอ้เนื้อหนังดีอ้วนดีครับหนังหนาดีควันจับอยู่มองนังทับนะครับเล็บกว่าเท่าปกติดี นะครับขีบหูดำจมูกดำลูกสาว4 เดือนกว่าๆครับ สีบ่คือแม่เลย
สีแดงค่ะบ่มีหม้องแป้ว
แสดงไปทั้งพออันบ่
ค่ะเพิ่นไปทางพ่อเพิ่นค่ะ
โอ้นี่ครับ เอา29,000ไปหาแม่กันลูกนะครับยังกินนมแม่อยู่เด้อ
ค่ะยังกินอยู่ค่ะ
นะครับนี่การส่งลูกเพิ่นถือว่าโอเค นะครับ ต่อรองได้ครับพี่น้อง29นี่ครับ จังหน่อยลูกกันใหญ่ก็แม่อีกจังหน่อย ยังกินนมแม่อยู่นะครับโพมนี่ แม่กะรอบต่อไปก็เอาไปผสมเอาครับ
ค่ะ
นมสีเต่าเพศดำพ่วงหางดำเป็นชุดที่2นะครับผู้ใดจากง่วงกลางๆกะนี่แหละครับโพมนี่135บวกลบเนาะสูงเนาะ
ค่ะ135บวกลบค่ะ
ของแม่ระบาดเนี่ย
<chuckles>
อ่ะมาเป็นยังครับอ่ะเพิ่งเพศเพิ่น นี่ครับสีดำนมสีเต่านมบวมอยู่ ยังกินนมแม่อยู่
ค่ะเพิ่นยังกินนมอยู่นะคะ
นี่ครับลูกเพิ่น นะครับนั่นอยากให้เกาให้
<chuckles>
สนใจกระโทรมาเลยครับกับน้องนิดเป็นโคมที่2นะครับถอยหลังเก้าหนึ่งลูก
ถอยหลังลูกหล่ะของเสียกแม่
29,000ครับพี่น้องอ่ะปลดลูกกับแม่เพิ่นออกแล้วครับนี่แม่ สีดำแดงสีม่วงตัน
ค่ะ
โบดไหล นี่ครับลูกอ่ะนี่นะครับถ่ายเพิ่นลูกสาว เอา สองตัวนี้ครับห้องเศร้าเก่าต่อรองได้
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
เนาะน้องนิดเนาะต่อรองได้นะครับแม่เพิ่นก็เป็นบรามันผสมไทยกลาง ลูกเพิ่นก็เป็นบรามันลูกผสมครับหนังหนาๆแดงๆสิ นี่ครับนิสัยดีอยู่ดอก กับกรุงเทพกรุงไทยอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงครับราคาเบาๆสักสองนี่ โทรมาเลยมาต่อเอาครับน้องนิดครับ ค่าทุกค่าทอนน้องนิดประกันให้ครับพี่น้องประกันตอนนี้ให้ลูกแรก โอ้อากาศช่วงบ่ายสอง
แดดคักค่ะมื้อนี้ บ่มีลมเลย
<laughs> สองมือก่อนนี่ยังห่อนอยู่
ค่ะ
อ่ะต่อไปสิไปเบิงแม่ท้อง6 เดือนราคาเบาๆครับน้องนิดบาทครับ ชุดที่3ครับมาเบิงงัวทองครับทอง6 เดือนกับเจ้าแดงใบเล่ครับพี่น้องเป็นงัวไทยกลางครับเปิดเป้าเบาเปิดจักบาท
23,000 บาทค่ะ
23,000
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้พร้อมโอ้เขาทาพี่น้องเลยงัวทอง6
ค่ะ
เดือนแล้วเด้นี่ ทองกับแดงใบเล่ครับทองกับพอพันธุ์ดีพร้อม วันที่ผสมครับวันที่20 มิถุนายน66กำหนดคลอด30 มีนา67ครับมีใบมีหลอด น้องนี่ตรวจท้องแล้วเนาะ
ค่ะตรวจท้องมีคลิปตรวจค่ะ
สูงกว่าไดครับ
สูง130บวกลบค่ะ
ลูกได้ในท้อง
ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกสองในท้อง 23,000ครับ
ค่ะ
ต่อรองได้ครับพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวทองนะครับนี่ราคาเบาๆครับทองกับเจ้าแดงใบเล่ นะครับตัวทองแล้วประกันทองครับเอาเบื้องหน้าตามันครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แว่งครับพี่น้องปังสายเข่าน้อยนึงนะครับ
ค่ะ
คลิปหูดำ เล็บกระเทาปกติดี นุ่มกับสีเต่าน้องนิดเนาะ
ค่ะนมสี่เต้าค่ะ
23,000ห้อง
ค่ะ
ส่งฟรี200 โลครับเป็นเครื่องโบด เพศสีดำนะครับพ่วงหางดำ เป็นงวดไทยกลางสูง100เท่าไหร่130
130บวกลบค่ะ
130บวกลบลูก2ในท้องครับ มักถือใจโทรมาเลยครับ บางท่านว่ามีเงินซ้ำสองหมื่นหน่อยๆอยากได้งวดทอง กะอันนี้แหละครับเอา
<chuckles>
ทองกับแดงใบเล่นะครับตรงนี้เพิ่นตัวทองให้แล้วเด้อ
ค่ะ
ลูก2ในท้องนะครับ เพิ่นแนมพี่จ้า เบิ่งทางยางค่าถูกค่าทอนกับประกันให้นะครับเนาะ
ค่ะ15มื้อค่ะ
ทองอังลางครับตัวนี้6 เดือนละ อีก3 เดือนเป็นรุ่นลูกครับเรานนคอยเป็นเดือนมีนา
ค่ะ
เดือนมีนานะครับนมกะซีเต้า ลูก2ในท้องครับ เล็บก็ทอปกติดี สนใจกะโทรมานะครับ เป็นชุดที่3มือนี้บรรยากาศบ่าย2 โมง นะครับ เล็บกระเทาปกตินะครับหลายท่านก็กำลังสิกลับจากกรุงเทพกรุงไทยครับพี่น้องหางัวไปเลี้ยงนะครับให้พ่อแม่เลี้ยงกระโทรมานะครับมีมาแบ่งปัน3ชุดมือนี้ให้เลือก มักถือใจนะครับอยากได้ราคาเท่าไหร่นะครับโทรมาพูดคุยกับน้องนิดได้เนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้ทุกโตเด้อพี่น้องต่อรองได้
ค่ะ
นะครับ เอาโตที่ชุดที่3กะ 23,000 ทอง6 เดือนสูง130บวกลบครับ นี่ประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้องหน้าตา นะครับ เพิ่นเนี่ย มาจ่องอีหยังงูนะ
เพิ่นเห็นหมู่ค่ะทาง
<laughs> มันเห็นตัวใดจะขึ้นรถแล้ววะ <laughs> นะครับเครื่องโบดเครื่องดำครับเพชรดำพวกเครื่องดำ ครบแล้วนะครับ3ชุดแม่ลูก2โคมแม่ทอง1โตครับ
ค่ะ
มักถือใจตัวใดโทรหาน้องนิดได้ครับหรืออยากไปเบิ่งโตจริงกับอยู่บ้านหน้าแต่น้องนิดเนาะ
ค่ะบ้านนาแต้ค่ะ
บ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับทักมาต่างประเทศบ่สะดวกโทรก็ทักมาทางไลน์ก็ได้ครับ ตัวนี้ทอง6 เดือน 23,000ห้องต่อรองได้
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับน้องนิดครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ